โอเคทุกคนครับ นี่คือ map Slide Down a Hill Update สองนะครับ มาละพี่ค้างตูด อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เกี่ยวอะไรเขา มา ลุยไปพร้อมกัน อะไรเนี่ย มันนี่ นี่เป็นเงินสด เดี๋ยวมีเพลงด้วย ปิดเพลงก่อน เอาละครับ อะไรเนี่ย นั่นมันบ้าน แล้วก็อะไรเนี่ย นี่วงล้ออะไร กด E สปิน ดูสิ ได้อะไรมาสิ ได้เงินเงินเงินหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่อ่าหมุนกลับ ตัวอะไร Grimace Ride โอเค ได้ Grimace Ride ไหนดูซิ Grimace Ride ปึ๊บ ไหน Grimace Ride อะนี่ไง โอ้โห อึ๊บ นี่แน่ โอเค กด E ไปเลยทุกคน นี่ลอยไปแล้ว โอ้โห อะไรกันเนี่ย เราจะล่วงไปข้างล่าง นี่เรามีหุ่น Grimace อยู่ เจ้าขี้สีม่วงอีกแล้ว แต่มารอบนี้เป็นเหมือนไททันนะครับ เอาละล่วงแล้วทุกคน ว้า ช่วยด้วยครับ ว้าโอ้ยกระเด็นอ้า ว้ายใจเย็นใจเย็นเอาเจ็บปวดโอ้ย อ้าย โจ้ยเออ เออยังไม่ตายเออตายแล้วตายยัง ยังไม่ตายกัดลอยไปอีก อะไรเนี่ย อะไรงงนิดหน่อย มีเคมปะเนี่ย เคมซะร้อยเหรียญ มาเอาใหม่ ถือว่าใช้ได้ ขอใหม่อีกที เอาละครับปึ๊บเอาไปลุย อุ้ยเดี๋ยวรอรอก่อนอ้อ ไปไหนแล้วเนี่ย อ่ะไปด้วย เกาะข้างบนนี่แหละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนชิบเป่งแล้วตอนนี้ แอบอยู่ตรงนี้ก็ได้แอบอยู่ใต้ตูดมัน ไปแล้วครับกริเบชเออ ช่วยด้วยเออหนึ่งแล้วครับโอ้ตัวแตกแตกไปหมดแล้วตอนนี้ เออโอ้เจ็บปวด เออเออ เอ้ยหลบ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 เออ เออ เออ ลงไปเออ ไปไม่ถึงไหนเลย เอออะไรเนี่ย เฮ้ย อย่าแล้วไปด้วยได้ไหมไปด้วย ไปด้วยได้ไหมนี่ แอบเข้าไปของเขา ปึ๊บนี่ฮ่าฮ่ามีกิมเมดด้วย เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะไปกิมเมดนั่นแหละ นี่มันที่ของฉัน เดี๋ยวไปลุย ไปแล้วครับ พี่กิมเมดของเขาไปแล้ว นี่ แอบอยู่ตรงตูดเนี่ยครับใต้ตูดนี่แหละ ขออีกทีซิเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ ลงกันยาวๆ ไปไกลๆแล้วเดี๋ยวรอด้วย โอ้ my god จะไปไม่รอกันเลยเออเออ ชอโอ้โอ้แอร์ทับว่ะหัวแตก เด้งไม่รู้แล้ว เฮ้ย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 โอ้ อะไรเนี่ยเล่นยากแฮะ ขออีกทีได้ไหมอะ คืออะไรวะ อ่าอันนี้ขอเป็นเตียงนอนแล้วกัน ขอแบบ นอนตรงเตียงแล้วไหลไปไปลุยเลย นี่ฉันจะนอนบนเตียงแล้วก็ไหลไป ขอแบบ นี่อันนี้เป็นแบบว่าเหมือนล่องแก่งนะ ไปแล้วครับเหมือนล่องแพเป็นแพเตียง หวัดดีทุกคน เอาละครับพร้อมจะลุยกันมานานแล้วล่วงไปเลยดีกว่าเด็กๆฟึบ ฮึบปุ่งก่อนแล้วครับคราวนี้โอ้ยขี่อะไรกันวะเนี่ยโอ้ยอ่า อ่า โอ้โห safe landing เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่าเอือตัวแตก อ่าแต่ไปได้ไกลอยู่ ไปได้ไกลอยู่โอ้โห โอ้ย แสดงว่า ไอตัวที่เป็นสไลเดอร์ของเรานี่ ยังไม่ค่อยแจ๋วเท่าไหร่ เพราะนั้นเปลี่ยนซะหน่อยดีกว่า เอาเป็นอันนี้ดีกว่าสามร้อยซื้อมันเลยนี่ค่ามาแล้ว เอาละครับรถมาละ นี่ไงล่ะ เดี๋ยวขอนั่งดีๆก่อน ปึ๊บปึ๊บนั่งนี้นั่งนี้นั่งนี้โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบลื่นเกือบลื่นโอเค ตรงนี้นะตรงนี้นะไปลุย เอาละครับรถไปแล้ว มาเลย พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว จัดไป มา ยอมลงทุนซื้อรถเพื่อการนี่แหละ หวังว่าจะดี ไม่ มาแล้วครับรถอีแตน โอ้ยไปแล้วครับหนึ่งแล้วปุ๊บว้า Oh my god Oh my god ไปแล้วโอ้ยเจ็บปวด เออ คือเออ เออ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 มาถึงแค่ แค่นี้สินะ ได้ร้อยยี่สิบสามเองอะ แต่ก็น่าจะเป็นสถิติอยู่นะ ขออีกทีได้ไหม อ๋อมันให้เราเก็บสะสมไปเรื่อยมา ขึ้นรถไป ไปเลยกดอีแล้วเฮ้ยทำไมอยู่ท้ายเดี๋ยวใจเย็น เอาละครับนี่นั่งรถแบบนี้โอ้โหสุดยอด อย่างนี้น่าจะยาว อุ้ยโอ้โหมีสคูบัสด้วย นำหน้าไปเลย โอ้โหเบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงติดริมนี่เอง เราไม่เบี่ยงอยู่แล้วโอ้ยอ้าวทำไม ทำไมอย่างนั้นนะอ้าว โอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรยังไม่หลุดจากตัวรถจัดว่าแจ๋ว แต่หลุดหลุดจากเลนไปแล้ว เดี๋ยว อยากจะร้องไห้ ขอใหม่ได้ไหมเนี่ย ลงไปไหนเนี่ยโอ้โห โอ้โห ลงยาวเลยคราวนี้ บ้าบอ อะไรเนี่ยค้าง เอาไม่เป็นไร ขอใหม่อีกที โอ้เรียบร้อยหาย หายไปในอวกาศขออีกทีได้ไหม ขออีกทีแล้วกัน สำหรับรถนี่แหละเอารถนี่แหละ เอา ปึ๊บนี่นั่งดีๆปึ๊บไหนอะนั่งไหนอะ นั่งนี้ได้ไหมอะ ปึ๊บ ไปลุยโอเคนี่แหละ จัดว่าแจ๋ว ลุยละโอ้ยอันนั้นมีเรือด้วย โหเรือไปนู่นเลยอะตอนนี้ เราไปถึงประมาณแค่ร้อยประมาณร้อยสามสิบนะถ้าจำไม่ผิด เอาละครับเอาบังคับได้ ฮึบปึ้งโอ้โหไปก่อนแล้วครับรถโอ้ยโอ้ยเละเทะ ไม่ไปตามคันลองเลยตอนนี้ ว้าวโอ้ยไปดูแล้วเก้าสิบ ปึ้ง ว้าว ร้อยห้าสิบเอ็ดโอ้โห เจ็บจุก อ่ะ โอเค ถือว่าเป็น เขาเรียกไงเป็นแมปที่ระบายความเครียดแล้วกันเอาเป็นว่าใครเครียดๆก็เล่นแบบนี้แล้วกันครับแล้วก็ สไลด์ไปให้ไกลที่สุดใครที่ชอบเดี๋ยวแปะลิ้งค์แมปมาให้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วย นะครับแล้วพี่โอจะได้มีแมปมันๆมาเล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับแล้วก็คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนดีกว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ